อีกจักรอบ อีกจักรอบ นี่ครับ ปล่อยอัตโนมัติ ผ้าเฮาก็มีนะครับเด้อ ผ้าเฮาก็มีนะครับ พวกใบดันก็ยังปกตินะครับเด้อ เอาคอลงมาให้เขาหน่อยเร็ว เวลาเขาใส่ไว้นะครับ ใบดันให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ปกตินะครับเด้อ นะครับ ก็ปกติแหละครับ ทุกอย่าง เขาก็ทั้งดันก็ได้นะครับ หรือผู้ใดอยากถอดระหว่างที่ขุดมันขุดหยังก็ได้เบิดแล้วครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ยกล้อก็ได้นะครับ ยกล้อได้เบิดนะครับ นะครับ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งเลยครับ โช้คอันนั้นต่อคอกเพิ่มนะครับ โช้คอันนั้นก็สูงอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าเพิ่นมาต่อคอกขึ้นอีก เห็นบ่ครับ สีเงินเงิน เดี๋ยวสิให้น้องลองนะครับ เอาแล่นวิ่งเลย วิ่งเลย พู้น เลยหลังคาที่เราจอดไปอีกเป็นเมตร 2 เมตรนะครับ น่ามาเบิ่งแม่นะ โคตรสูงนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮานะครับผม ทีมงานชุดยกหัวมันอเนกประสงค์นะครับ ทีมงานไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ผลิตหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ แล้วแต่พี่น้องสั่งนะครับ ทั้งตักทั้งชุดยกมันนะครับ เฮาก็มาอยู่ที่อำเภอชานุมานนะครับ ยามเช้าแต่ 6 โมงเช้า ฝนก็รินๆนะครับผม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตัวนี้ MU <coughs> 55 นี่ครับ MU 55 นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแยกระบบใหม่ทุกอย่างนะครับ นี่แหละ เฮาสิเฮ็ดเขา เอาเข้าไปในฮ่มนะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับ สนใจอยากได้นะครับ ต้องสั่งนะครับ ล่วงหน้าให้ผมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังนะครับ เพราะว่าผมย้านคิวมันแน่นแล้ว FC เฮา พี่น้องเฮาสิได้บ่ได้ง่าย บ่ทันต่อ เฮาเอาไปใช้งานนะครับผม เฮาก็ผลิตได้เร็วดอกพี่น้อง แต่ว่าออเดอร์มันหลาย เฮาก็ตามคิว ตามจังหวัด ตามโซน ตามภาคไปนะครับผม มื้อนี้ก็มาสองคันนะครับเด้อ แล้วก็สิกลับบ้าน รอๆบ้านไปแล้ว เปื่อยน้อยนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ ฝนรินดีๆ เป็นตาปลูกมันดีๆครับ ปลูกมันเดือนนี้แหละ MU 55 เป็นไงลุงชิน คือบ่ ก็เท่ากันกับคันนั้นแหละ แต่ว่ามันเป็นรุ่นใหม่กว่าคันนั้น อยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับ เฮาก็เฮ็ดมาแล้วครับ MU 55 นี่ MU 55 แล้วก็อยู่ที่อำเภอดงหลวงบ่ เคยไปเฮ็ดอยู่ดงหลวงคันหนึ่งนะครับ MU 55 หรือ 57 นี่แหละ จำบ่ได้ นี่นะครับ อยู่ดงหลวงนะครับ อันนี้บ่ได้แกะอิหยังจากตัวรถเลยนะครับ ตัวรถก็ยังคือปกติทุกอย่างนะครับ นี่ กะ ใหม่ขึ้นมาอยู่นะครับ นี่รถคุณ <coughs> ครับ ก็พอใช้ได้อยู่ รถใหม่เขาก็นำบ่ทันนะครับ บางครั้งเขาก็ต้องนะครับ ให้ลูกค้าซอยเขานำนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> MU นะครับ ทีมงานเขาก็มาฮอดแต่เช้านะครับ ฟ้าวเฮ็ดแล้วก็สิได้ลงไป ติดไอ้ M60 นะครับ อยู่ที่เปียน้อยนะครับ เปียน้อยก็ลูกค้าเปียน้อยหลายนะครับ เพิ่นก็เห็นกันตัวอย่างกันแหละ เพิ่นก็สั่งนำกันนะครับ แถวเปียน้อย ขอนแก่น ปีนี้มันไปสามสี่เที่ยวดอกเปียน้อย นี่ผ้าก็มีนะครับ ผืนละ 250 บาท เพิ่นสั่ง 20 ผืน สองเจ้า เจ้าละ 20 ผืนนะครับผม ตัวนี้ ผ้าเฮาก็เฮ็ดมาตรฐานอยู่นะครับ นี่แหละ โอ้ย นี่นะครับ 20 ผืนก็ ถ้าบ่พอก็จั่งสั่งใหม่นะครับเด้อ เดี๋ยวส่งให้ลูกน้องมาส่งให้นะครับ มีหลายบริษัทลูกน้อง เคอรี่นะครับ นี่แหละ กะสิผูกหู นี่ครับ แบบนี้นะครับ เฮาแฮ่งยก มันแฮ่งแน่นนะครับเด้อ ตัวนี้สี่หู แล้วก็คาดเชือกนะครับผม ด้วยเชือกอย่างดี บ่แม่นด้ายเย็บผ้าบ้านเฮานะครับ <coughs> ตัวนี้ นี่แหละ ก็สิยกได้โดนอยู่ดอกครับ แล้วก็ <coughs> เฮ็ดเป็นสองชั้น เมตร 50 คูณเมตร 80 นะครับผม หรือผู้ใดสิสั่งทำใหญ่กว่านี้ก็ต้องสั่งพิเศษนะครับ เพราะว่าเฮาส่วนมากของเฮามันแค่เฮ็ดไซส์เดียวนะครับผม เฮาบ่ได้เน้นว่าเฮ็ดหลายไซส์นะครับ ก็คือผู้ใดอยากเฮ็ดไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ต้องสั่งนะครับ ผืนก็สิแพงกว่านี้ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยาก ส่ำนี้มันก็พอดีผมว่านะครับพี่น้องเด้อ ให้มันพอดีนะครับ เฮาต้องมีจั่งซี้แหละครับ ขาดกัด แล้วก็เย็บสามร่องนะครับเด้อนี่ เย็บสามร่อง แล้วก็ด้ายนะครับ ด้ายเป็นด้ายคล้ายๆ ตระกูลด้ายใยไหมนะครับ นี่ครับ ด้ายใยไหมคล้ายๆไนลอน แต่ว่ามันสิดีกว่าด้ายไนลอนนะครับ นี่ครับ มีสีเขียวคันหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็จักบ้านหยังบ่ได้ถามเพิ่นแล้ว บัดแล้วจั่งสิถามเพิ่นนะว่าบ้านหยัง โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเขามาติดตามเบิ่งนะครับ บัดมันแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อนะครับ MU 55 นะครับ แยกระบบเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮากะติดอยู่นะครับ ชนุมานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ กำลังทดสอบระบบอยู่นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ ใส่หัวอัดจระบอกจระบีนะ ถอดแล่นออกมาเลย ได้ทดลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ MU นะครับผม 55 นะครับ สวยๆเลยนะครับ วันนี้ เป็นแยกระบบใหม่เบิดนะครับผม ทุกอย่างคงที่ บ่ได้เชื่อมตัวรถจักจุดนะครับ นะ แล้วก็เป็นเหล็กรางน้ำ ที่สำคัญคือกระทัดรัดลงตัวนะครับผมมันบ่ได้ใหญ่เทอะทะ นะครับคือมัน balance กับตัวรถนะครับตัวนี้นะครับบ่ใหญ่จนเทอะทะเอาไม้เอาล้อรถมาใส่เร็ว คุณเอาล้อรถ นะครับ นะครับเด้อ อีกจักรอบอีกจักรอบนี่ครับปล่อยอัตโนมัติ ผ้าเขาก็มีนะครับเด้อผ้าเขาก็มีนะครับ พวกใบดันก็ยังปกตินะครับเด้อ เอาคอลงมาให้เขาหน่อยเร็ว เวลาเขาใส่ไว้ นะครับ ใบดันให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับตัวนี้ก็ปกตินะครับเด้อ นะครับ ก็ปกติแล้วครับทุกอย่างเขาก็ ทั้งดันก็ได้นะครับหรือผู้ใดอยากถอดระหว่างที่ขุดมันขุดหยังก็ได้เบิดแล้วครับตัวนี้ นี่นะครับยกล้อก็ได้นะครับ ยกล้อได้เบิดนะครับ นี่ครับโอเคนะครับผม นั่นละ อันนี้ระหว่างนี้ก็ยกล้ออยู่นะครับเด้อ ทดลองทดสอบนะครับ เอ้า โอ้บักสูงเลยครับผม สูงมากนะครับ สูงอีหลีว่ะ <laughs> เลี้ยวพร้อมนะครับ ยกขึ้นยกลงดู นะครับกระบอกใหญ่ๆนะครับกระบอกฟอร์ดนะครับเด้อตัวนี้ สำหรับทีมงานเขาใส่นะครับติดสติกเกอร์สะท้อนแสงหัวจระบี8หัว แล้วก็ balance ให้ตัวนี้กับ balance กับ ไอ้พื้นได้พอดีเกาะง่ายนะครับ สวยๆไปเลยครับสูงนะครับสูงกว่ารถ10 ล้อไปอีก ตัวนี้นะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตาม นี่แหละครับช่อง YouTube เขาก็มีนะครับผม เขามีให้เบิ่งนะครับเด้อนี่เข้าไปเบิ่งผลงานเขาได้ นะครับ 0981523040 นะครับ หรือว่าผู้ใดโทรมา 0613783268 นะครับ ได้เลยนะครับผมนี่ หรือว่าผู้ใดอยากมาเบิ่งผลงานก็ได้นะครับจากอยู่บ้านนี่อย่างบุญนาอยู่นี่ บ้านโคกกลาง โคกสาร นี่ครับผู้ใดอยากเบิ่งผลงานเขามาได้นะครับผมนี่ละบ้านเพิ่นอยู่ติดถนน สี่เลนเลยนะครับบ้านโคกสารนะครับเด้อเป็นลานมันเก่านะครับตรงนี้ เป็น MU แถวแถวเขตนี้น่าจะเป็นคันแรกนะครับตัวนี้ MU M ไปฮอดร้อยก็ติดให้ได้นะครับผมฮอดร้อยก็ติดให้ได้นะครับ พวก M นะครับรุ่นคูโบต้าใหญ่นะครับ MU ติดให้ทุกรุ่นได้เลยนะครับ MU ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม สามารถติดให้พี่น้องได้ นี่ครับ ไม่เทอะทะนะครับผม ลงโตนะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ ตัวนี้ปลดอัตโนมัติพร้อมติดตั้งฮอดหน้าบ้านนะครับ พี่น้องบ่ต้องเอารถไปให้เฮานะครับ เฮามาหาลูกพี่น้องเองนะครับผม หา FC เฮาเองนะครับนี่ ผู้ใดมักสีใดก็เลือกเอาได้นะครับผม ผู้ใดมักธรรมชาติก็เอาสีเขียวก็ได้นะครับเด้อ ผู้ใดมักนะครับ สีน้ำเงินก็มีนะครับ แล้วแต่สีส้มละประมาณนี้แหละครับ โอเคพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิไปต่ออยู่ที่เปียน้อยนะครับ สีเขียวต่อเลยนะครับ เป็น M60 นะครับผม อยู่อำเภอเปียน้อย เลาะๆบ้านเฮาพุ้นล่ะครับ เดินทางก็ประมาณสิบ่ 4 ชั่วโมงพุ้นบ่ครับพี่น้อง กว่าสิฮอดอำเภอเปียน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับผม โอเค ไปต่อกันที่สองเลยนะ ลองให้เบิ่งกับรถอีแตนคันนี้ คันนี้มาจากชัยภูมิแม่นบ่นะ โชคอนันต์นะครับเด้อ นี่เพิ่นสั่งมา แถวบ้านเฮาคือเก่าล่ะครับผม แถวจัตุรัสพุ้นล่ะว่าโชคอนันต์ก็ได้ คืออยู่ไสล่ะ บ่รู้เด้พี่น้อง นี่ครับ สวยนะครับ รถอีแตนแล้วโชคอนันต์นะครับ เดี๋ยวสิลองใส่รถอีแตนนี่เบิ่งนะครับ รับรองว่าสูงแน่นอนนะครับ ดึงผ่านนี้ได้สบายนะครับ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่ง กลับหลังหันก่อนพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าหลังคาบ้านเพิ่นเด้อ นะครับ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งเลยครับ โชคอนันต์ต่อคอกเพิ่มนะครับ โชคอนันต์ก็สูงอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าเพิ่นมาต่อคอกขึ้นอีก เห็นบ่ครับ สีเงินเงิน เดี๋ยวสิให้น้องลองนะครับ เอาแล่นวิ่งเลย วิ่งเลย พู้น เลยหลังคาที่เราจอดไปอีกเป็นเมตร 2 เมตรนะครับ น่ามาเบิ่งแม่นะ โคตรสูงนะครับ เนี่ยครับ เป็นไงครับผม แต่ละเราก็มาเบิ่ง เลยหลังคาคอกรถไปอีก <laughs> สามารถยืดออกได้อีกเด้อ คอยืดออกไปได้อีก นี่ครับ เลยไปเลยนะครับผม เลยโชคอนันต์ไปเลย มาถึงคันที่สองสำหรับรอบนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอเปือยน้อยนะครับผม นี่ครับ อำเภอเปือยน้อยนะครับผม จังหวัดขอนแก่น เฮากะมารถตู้นะครับ เพราะว่าพอดีลงมาจากไอ้อำนาจเจริญนะครับผม ชนุมานนะครับ ติดไอ้ MU 55 นะครับ บัดทีนี้คันที่สองนะครับ สีเขียวมาติดอยู่ที่อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็น M60 นะครับผม 6040 ติดคานยกมันอเนกประสงค์ แบบแยกระบบนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นย้ายอีกจักบาทก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเตียงครับ รถรุ่นใหญ่เลยนะครับ 6040 ก่อนติดตั้งนะครับ เดี๋ยวให้เราเอารถไปเอาเตียงก่อน อันนี้ก็เป็น ฮะ ยึดถนนไปเลยแล้ว อันนี้ก็เป็น 6040 นะครับ พี่น้องอยากติดตั้งบอกได้เลยนะครับผมเขาติดได้ทุกรุ่นรถรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะครับ บ่แม่นว่าติดได้เฉพาะ คูโบต้ารุ่น50หรือว่าเท่านั้นครับ พวกรุ่นใหญ่บ่ท่อบ่ได้ถอดนะครับ คืออยู่ปกติเบิดเลยนะครับผมเฮาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างอยู่ปกติเบิดนะครับ สวยๆไปเลยนะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้ แยกระบบนะครับเด้อตัวนี้แยกระบบ กะใหญ่นะครับเด้อมันใหญ่ ใหญ่เติบนะครับ ตัวนี้ จักชั่วโมงครับลูกพี่ ติดจักชั่วโมงนี่
2 ที่ 3นี่
โอ้ยเอาจักชั่วโมงครึ่งอ่ะพอ ติดโดนครับแท้ฝนยังตกอยู่ เฝ้ากลับบ้านไปขึ้นของเด้อสิไปพุ่นเด้พี่น้องกาฬสินธุ์ต่อเด้อครับติดยานมาประเทศนี้ ลูกค้าเก่าๆเฮาพี่น้องเพิ่นโทรสั่งนะครับ สิไปกาฬสินธุ์ต่อไฟนี่ พอไปกาฬสินธุ์เสร็จก็สิไปตักไปส่งตักกับคานยกมันอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับเด้อ ปราจีนบุรีเพิ่นสั่งตักกับ ไอ้ คานยกมันในชุดเดียวกันนะครับ คือ มีทั้งตักมีทั้งเคนยกหัวมันนะครับ ราคากะ ลงบ่ถึงแสนหรอกพี่น้องก็ต่ำลงมา ก็แสนอยู่แต่ว่ามันได้สองอย่างได้ประโยชน์สองอย่างก็คือ งานตักก็ได้พอเบิดงานตักงานยกมันก็เปลี่ยนคอยกมันใส่ได้นะครับ ก็คือ FC ทางไอ้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมโอเคนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ M6040 นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราไปติดตั้งบ่ได้ถอดจักชิ้นนะครับเด้อตัวนี้ก็จะไปเบิ่งนะครับ นี่แหละทุกอย่างปกติเบิดใบดันก็ยังปกตินะครับ เอาเข้าไปเรื่อยเอาเข้าไปเลยนั่นแหละ ตัวนี้นะครับ กระจุงนะกระจังหน้ากะ อยู่ปกติเบิดนะครับผมตัวนี้โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยตามมาติดตามเบิ่งผลงานของเขานะครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาลองนะครับ M60 นะครับเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เสร็จหมาดๆนะครับผมอยู่บ้านหยังพ่อบ้านนี่ บ้านหยังเกาะ บ้านโศกนาคโอ้โศกนาค โศกนาคนะครับผม ผู้ใดอยากเบิ่งตัวอย่างก็มาได้อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของอีกนะครับเป็นเสาถ้าเป็นรุ่นพวกนี้มันจะเป็นเสางองๆสินะครับ ใบไอหางด้วยหางโชว์หางเลยนะครับหางก็ยังปกติ เลื่อนไปอีกก็ได้แต่ว่ามันถือกันนั่นเพิ่นละเอา โอเคนะครับผมใบดันดูใบดันก็ปกติ นี่นะครับผม สวยๆไปเลยนะครับผมยกขึ้น ลองนะครับลอง ทดสอบนะครับ ยกขึ้นลุงชินขึ้นไปดูหน่อย ไปยืนล้อรถก็ได้ นะครับทดสอบเพราะว่าพอดีหลังคาเพิ่นมันเอ็นมาหนานะครับพี่น้องเด้อ บ่น่าจะมีปัญหานะครับ ขึ้นเลยสุดเลย พอดี โอเคนะครับได้ นะครับสูง
พอดีเลย
อ๋อคำนวณไว้แล้วเนาะ เห็นไหม ก็คำนวณไว้แล้ว
คุณก็บอกพอดี
ยกเลย ผมบอกว่ามันมีปัญหาผมบอกแล้ว นั่นแหละได้โอเค นะครับ เลยรถ10 ล้ออีกแล้วมานะครับผม เอา นะครับยกขึ้นยกลงให้ดูหน่อยให้ FC ดูหน่อยครับ M60 นะครับผมตัวนี้ โอ้ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะครับ ยกสูงมากนะครับ อยู่บ้านเปียน้อยโศกนาคนะครับอายุอำเภอเปียน้อยโศกนาคนะครับ นี่แหละคันที่2ของมือนี้ M6040 แยกระบบ นะครับผมตัวนี้เขาจะเห็นเป็นเสารุ่นไม้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นเสางอนะครับและสวยงามมากนะครับตัวนี้ เสางอนะครับ control นะครับ สวยๆนะครับผมตัวนี้ กระบอก control กดอัตโนมัตินะครับ งามนะครับเฮ็ดเสารุ่นใหม่งามๆพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนั้นด้วยครับเด้อ แล้วก็เป็นกระบอกเหลืองนะครับเขาเฮ็ดกระบอกเหลืองให้พร้อม เอาบอกเบอร์19ขันหลังคาให้เรานำ เพราะว่าท่านได้ขันหลังคา นี่นะครับ ท่อบ่ติดนะครับผมท่อยังปกตินะครับ บ่มีผลกระทบกับท่อนะครับนี่ ท่อเฮาสิบ่ให้มันติดนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิม นะครับตัวนี้ก็ ลักษณะแบบนี้นะครับนี่เสางอนะครับ เฮาเฮ็ดเป็นเสางอด้วยครับเด้อตัวนี้ เสางอแล้วมันงามนะครับผมว่ามันงามดี นะครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นั่นละรีวิวพี่น้องเฮาเบิ่งพอส่ำนี้ล่ะเพราะว่ากะ ครับผู้ใดที่เฝ้าสั่งก็เฝ้าสั่งนะครับผม 098-152-3040 เฝ้าพากันสั่งนะครับเพราะเดี๋ยวเขาติดถึงฮอดหน้าบ้านนะครับเขียวกระบอกเหลืองทรงสวยนะครับแข็งแรงเหล็กรางน้ำหัวอัจจระบี8หัวนะครับผม โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับฝนตกแห้งแล้วครับโอ้ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะครับ ยกสูงมากนะครับ อยู่บ้านเปียน้อยโศกนาคนะครับอายุอำเภอเปียน้อยโศกนาคนะครับ นี่แหละคันที่2ของมือนี้ M6040 แยกระบบ นะครับผมตัวนี้เขาจะเห็นเป็นเสารุ่นไม้อีกนะครับ ตัวนี้เป็นเสางอนะครับและสวยงามมากนะครับตัวนี้ เสางอนะครับ control นะครับ สวยๆนะครับผมตัวนี้ กระบอก control กดอัตโนมัตินะครับ งามนะครับเฮ็ดเสารุ่นใหม่งามๆพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนั้นด้วยครับเด้อ แล้วก็เป็นกระบอกเหลืองนะครับเขาเฮ็ดกระบอกเหลืองให้พร้อม เอาบอกเบอร์19ขันหลังคาให้เรานำ เพราะว่าท่านได้ขันหลังคา นี่นะครับ ท่อบ่ติดนะครับผมท่อยังปกตินะครับ บ่มีผลกระทบกับท่อนะครับนี่ ท่อเฮาสิบ่ให้มันติดนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิม นะครับตัวนี้ก็ ลักษณะแบบนี้นะครับนี่เสางอนะครับ เฮาเฮ็ดเป็นเสางอเด้อครับเด้อตัวนี้ เสางอแล้วมันงามนะครับผมว่ามันงามดี นะครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะครับ ยกสูงมากนะครับ อยู่บ้านเปียน้อยโศกนาคนะครับอายุอำเภอเปียน้อยโศกนาคนะครับ นี่แหละคันที่สองของมือนี้ M6040 แยกระบบ นะครับผมตัวนี้เขาจะเฮ็ดเป็นเสารุ่นใหม่อีกนะครับ ตัวนี้เป็นเสางอนะครับและสวยงามมากนะครับตัวนี้ เสางอนะครับ control นะครับ สวยๆนะครับผมตัวนี้ กระบอก control ปลดอัตโนมัตินะครับ งามนะครับเฮ็ดเสารุ่นใหม่งามๆพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนั้นนะครับเด้อ แล้วก็เป็นกระบอกเหลืองนะครับเขาเฮ็ดกระบอกเหลืองให้พร้อม เอาบอกเบอร์19ขันหลังคาให้เรานำ เพราะว่าท่านได้ขันหลังคา นี่นะครับ ท่อบ่ติดนะครับผมท่อยังปกตินะครับ บ่มีผลกระทบกับท่อนะครับนี่ ท่อเฮาสิบ่ให้มันติดนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิม นะครับตัวนี้ก็ ลักษณะแบบนี้นะครับนี่เสางอนะครับ เขาเฮ็ดเป็นเสางอด้วยครับเด้อตัวนี้ เสางอแล้วมันงามนะครับผมว่ามันงามดี นะครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะโอกาสมาถึงขั้นที่สองสำหรับรอบนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเปือยน้อยนะครับผม นะครับอำเภอเปือยน้อยนะครับผม จังหวัดขอนแก่น เขากะมารถตู้นะครับเพราะว่าพอดีลงมาจากไอ้ อำนาจเจริญนะครับผมชนุมานนะครับ ติด ไอ้ Mu 55นะครับบัดนี้คันที่สองนะครับสีเขียวมาติดอยู่ที่อำเภอเปียน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็น M60 นะครับผม6040ติดคานยกมันอเนกประสงค์แบบแยกระบบนะครับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวให้เพิ่น ใหญ่ยักบาทก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเตียง ครับรถรุ่นใหญ่เลยนะครับ6040ก่อนติดตั้งนะครับ เดี๋ยวให้เราเอารถไปเอาเตียงก่อน อันนี้ก็เป็น ฮะ ยึดถนนไปเลยแล้ว อันนี้ก็เป็น6040นะครับ พี่น้องอยากติดตั้งบอกได้เลยนะครับผมเขาติดได้ทุกรุ่นรถรุ่นใหญ่รุ่นน้อยนะครับ บ่แม่นว่าติดได้เฉพาะ คูโบต้ารุ่น50หรือว่าเท่านั้นครับ พวกรุ่นใหญ่บ่ท่อบ่ได้ถอดนะครับ คืออยู่ปกติเบิดเลยนะครับผมเฮาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิดนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือทุกอย่างอยู่ปกติเบิดนะครับ นะครับ สวยๆไปเลยนะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้ แยกระบบนะครับเด้อตัวนี้แยกระบบ กะใหญ่นะครับเด้อมันใหญ่ใหญ่เติบนะครับตัวนี้ จักชั่วโมงครับลูกพี่ ติดจักชั่วโมงนี่
ตัวที่สามเนี่ย
โอ้ยเอาจักชั่วโมงครึ่งอ่ะพอ ติดโดนครับแท้ฝนยังตกอยู่ เฝ้ากลับบ้านไปขึ้นของด้วยสิไปพุ่นเด้พี่น้องกาฬสินธุ์ต่อเด้อครับติดยานมาประเทศนี้ ลูกค้าเก่าๆเฮาพี่น้องเพิ่นโทรสั่งนะครับ สิไปกาฬสินธุ์ต่อไฟนี่ พอไปกาฬสินธุ์เสร็จก็สิไปตักไปส่งตักกับคานยกมันอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับเด้อ ปราจีนบุรีเพิ่นสั่งตักกับ ไอ้ คานยกมันในชุดเดียวกันนะครับคือ มีทั้งตักมีทั้งเคนยกหัวมันนะครับ ราคากะ ลงบ่ถึงแสนหรอกพี่น้องก็ต่ำลงมา ก็แสนอยู่แต่ว่ามันได้สองอย่างได้ประโยชน์สองอย่างก็คือ งานตักก็ได้พอเบิดงานตักงานยกมันก็เปลี่ยนคอยกมันใส่ได้นะครับก็คือ FC ทาง ไอ้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมโอเคนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ M6040 นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราไปติดตั้งบ่ได้ถอดจากชิ้นนะครับเด้อตัวนี้เพราะจะไปเบิ่งนะครับ นี่แหละทุกอย่างปกติเบิดใบดันก็ยังปกตินะครับ เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยนั่นแหละ ตัวนี้นะครับ กระจุงนะกระจังหน้ากะ อยู่ปกติเบิดนะครับผมตัวนี้โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยตามมาติดตามเบิ่งผลงานของเขานะครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาลองนะครับ M60 นะครับเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เสร็จหมาดๆนะครับผมอยู่บ้านหยังพ่อบ้านนี่ บ้านหยังเกาะ บ้านโศกนาคโอ้โศกนาค โศกนาคนะครับผม ผู้ใดอยากเบิ่งตัวอย่างก็มาได้อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของอีกนะครับเป็นเสาถ้าเป็นรุ่นพวกนี้มันจะเป็นเสางองๆสินะครับ ใบไอหางด้วยหางโชว์หางเลยนะครับหางก็ยังปกติ เลื่อนไปอีกก็ได้แต่ว่ามันถือกันนั่นเพิ่นละเอา โอเคนะครับผมใบดันดูใบดันก็ปกติ นี่นะครับผม สวยๆไปเลยนะครับผมยกขึ้น ลองนะครับลอง ทดสอบนะครับ ยกขึ้นลุงชินขึ้นไปดูหน่อย ไปยืนล้อรถก็ได้ นะครับทดสอบเพราะว่าพอดีหลังคาเพิ่นมันเอ็นมาหนานะครับพี่น้องเด้อ บ่น่าจะมีปัญหานะครับ ขึ้นเลยสุดเลย พอดี โอเคนะครับได้ นะครับสูง
พอดีเลย
อ๋อคำนวณไว้แล้วเนาะ เห็นไหม ก็คำนวณไว้แล้ว
คุณก็บอกพอดี
ยกเลย ผมบอกว่ามันมีปัญหาผมบอกแล้ว นั่นแหละได้โอเค นะครับ เลยรถ10 ล้ออีกแล้วมานะครับผม เอา นะครับยกขึ้นยกลงให้ดูหน่อยให้ FC ดูหน่อยครับ M60 นะครับผมตัวนี้ โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้นะครับ ยกสูงมากนะครับ อยู่บ้านเปียน้อยโศกนาคนะครับ อยู่อำเภอเปียน้อยโศกนาคนะครับ นี่แหละ คันที่สองของมื้อนี้ M6040 แยกระบบนะครับผม ตัวนี้เขาสิเฮ็ดเป็นเสารุ่นใหม่อีกนะครับ ตัวนี้เป็นเสางอนะครับ และสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ เสางอนะครับ คอนโทรลนะครับ สวยๆนะครับผม ตัวนี้ กระบอกคอนโทรลปลดอัตโนมัตินะครับ งามนะครับ เฮ็ดเสารุ่นใหม่งามๆพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางนั้นเด้อครับเด้อ แล้วก็เป็นกระบอกเหลืองนะครับ เฮาเฮ็ดกระบอกเหลืองให้พร้อม เอาบอกเบอร์ 19 ขันหลังคาให้ลาวนำ เพราะว่าทันได้ขันหลังคา นี่นะครับ ท่อบ่ติดนะครับผม ท่อยังปกตินะครับ บ่มีผลกระทบกับท่อนะครับนี่ ท่อเฮาสิบ่ให้มันติดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ เสางอนะครับ เฮาเฮ็ดเป็นเสางอเด้อครับเด้อ ตัวนี้ เสางอแล้วมันงามนะครับ ผมว่ามันงามดีนะครับผม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นั่นละรีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งพอส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ากะ ครับ ผู้ใดสิฟ้าวสั่งก็ฟ้าวสั่งนะครับผม 098-152-3040 ฟ้าวพากันสั่งนะครับ เพราะเดี๋ยวเฮาติดถึงฮอดหน้าบ้านนะครับ เขียวกระบอกเหลืองทรงสวยนะครับ แข็งแรง เหล็กรางน้ำ หัวอัดจระบีแปดหัวนะครับผม โอเคพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผม สวัสดีครับ ฝนตกแฮงแล้วครับ